มาที่เรื่องสุดท้ายฮะไปที่ทางด้านของ K-pop กันบ้างฮะอย่างมาร์คต้วน ก็อตเซเว่น นั่นเอง ล่าสุดเห็นว่าไปโผล่นะฮะในนิตยสารชื่อดังของเกาหลี จะเป็นนิตยสารอะไรไปดูกันครับ ทำเอาแฮชแท็กมาร์คต้วนครับกลับมาฮอตครองเทรนด์ร้อนฉ่าเลยครับหลังจากที่ล่าสุดมีการเผยภาพเซตภาพแฟชั่นล่าสุดของมาร์คต้วน สมาชิกเชื้อสายจีนของบอยแบนด์วง ก็อตเซเว่น ที่ทำเอาแฟนๆเนี่ยต้องกด save เก็บไว้ดูซ้ำอย่างรวดเร็ว และไม่รอช้าที่จะ pre-order เล่มจริงครับมาไว้ในครอบครองสำหรับการไปถ่ายแบบกับนิตยสาร Harper's Bazaar Korea นะฮะฉบับเดือนพฤษภาคมครั้งนี้ บนปกครับได้โรเซ่ BLACKPINK ในฐานะ Global Ambassador ของแบรนด์ Saint Laurent นะฮะมาเป็น Cover Girl เรียกว่าฉายาเจ้าชายแห่งแฟชั่นครับไม่ได้มาเล่นๆจริงๆสำหรับมาร์คต้วนหรือว่าพี่มาร์คของแฟนๆล่าสุดเพิ่งจะปล่อยนะฮะเพลงเดี่ยวเพลงใหม่อย่าง Save Me แทร็กภาษาอังกฤษที่ชวนให้เปิดฟังซ้ำๆออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันครับนอกจากนี้ครับล่าสุดก็ยังมีการเปิดเผยนะฮะของแบมแบมกันพิมุกในการให้สัมภาษณ์ในไทย เจ้าตัวแย้มว่าวง ก็อตเซเว่น ครับได้ reunion ครบ เจ็ด คนที่เกาหลีใต้ และอัดเพลงใหม่กันไปที่เรียบร้อยครับทำเอาเหล่าอากาเซ่เนี่ยกรีดร้องรอฟินกันไม่ไหวฮะกับทั้งผลงานเดี่ยวและก็งานวงจากเจ็ดหนุ่มคนครับ อืมแฟนๆก็รอติดตามแล้วกันนะครับ